สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อีก็จะพาไปชมจุดเช็คอินแห่งใหม่ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ คือโคกตาบันตะวันยิ้ม ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ ออกจากเมืองไป สาม กิโลเมตร
Okay.
จะอยู่เรือนจำกลางสุรินทร์ค่ะ มีที่จอดรถให้สำหรับคนที่มาชมทุ่งทานตะวันด้วยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะพากันไปถ่ายรูป จุดต่างๆ เป็นจุดที่สำหรับถ่ายรูปที่สวยงามเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทานตะวัน กำลังบานต้อนรับนักท่องเที่ยว มีจุดถ่ายรูปอยู่หลายจุดนะคะ ช่วงที่ ช่วงที่ ทุ่งทานตะวันสวยที่สุดก็คือช่วงเวลาเช้าจนถึง สิบโมงเช้านะคะ เพราะว่าดอกทานตะวันก็จะชูช่อรับกับดวงอาทิตย์ และที่นี่นะคะก็มีที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพราะว่ามีซุ้ม ตามจุดต่างๆ เพื่อที่จะนั่งพัก บังแดดนะคะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปหลายๆที่เลยที่ควรจะมาถ่ายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาเห็นนะคะ ทุ่งทานตะวันในช่วงนี้กำลังสวยค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็กำลังดีมากเลยนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมี สัตว์ เลี้ยงนะคะ ที่เลี้ยงไว้นะคะ ก็มีแพะค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการให้อาหารน้องแพะนะคะ ก็มาให้อาหารได้นะคะ กำละสิบบาทค่ะ แล้วก็มีน้องกระต่ายด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ น้องกระต่ายกำลังน่ารักเลยค่ะ กำลังกินอาหารกันอยู่เลย มีร้านอาหารไว้คอยบริการนะคะ แล้วก็มีสินค้า ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากเรือนจำนะคะ ไว้จำหน่าย สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ มีเมล็ดทานตะวัน ที่เพาะแล้ว แล้วก็มีข้าวหอมมะลินะคะ และข้าวไรเบอรี่ค่ะ ค่ะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการมาเช็คอินที่โคกตาบันตะวันยิ้มของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เป็นทุ่งทานตะวันที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube I am EED ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ